ว่ากันว่าการโค้ชชิ่งปลดล็อกแพงนะครับ ใครที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์อยู่ความสัมพันธ์นั้นถึงขั้นวิกฤตแล้วรู้สึกว่าไปต่อไม่ได้ แล้วก็ครอบครัวกำลังแตกสลาย แล้วรู้สึกว่าทำทุกวิถีทางแล้วก็ไม่สำเร็จแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่มีความสุขเลย แล้วส่งผลต่อลูกต่อคนในครอบครัวเนี่ยแล้วรู้สึกว่าจะลองมาโค้ชชิ่งแต่รู้สึกว่าทำไมมันมันแพงจังนะครับ วิธีพิจารณาว่าแพงไม่แพงเนี่ยผมให้หลักการคร่าวๆอย่างนี้สามอย่างนะครับข้อหนึ่งคือเราจะแพงหรือไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่เราตีค่าตัวเราไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราตีค่าตัวเราสมมติว่าชีวิตของเราเราตีค่าตัวชีวิตของเราเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยแน่นอนการโค้ชชิ่งปลดล็อกมันแพงแน่แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าความสุขของเราชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยเราตีมูลค่าเป็นหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยกลายเป็นว่าค่าโค้ชเนี่ยมันมันมันนิดเดียวนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้จ่ายให้โค้ชในการแก้ปัญหาเราจ่ายให้ตัวเองก็เหมือนกับเวลาเราไปร้านยาเราซื้อยาให้ตัวเรากินยาแล้วหายไปหาหมอผ่าตัดเราไม่ได้จ่ายให้หมอเราจ่ายให้ตัวเองได้ผ่าตัดให้มีความสุขในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีบิลคลินตันหรือโอปราห์วินฟรีหรือเซรีนาวิลเลียมเนี่ยตอนที่กำลังมีปัญหาความสัมพันธ์กับตัวเองหรือมีปัญหาเรื่องอารมณ์ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยเขาก็ไปโค้ชชิ่งปลดล็อกกับโทนี่โรบินนะซึ่งเป็นโค้ชอันดับหนึ่งของโลกเลยค่าโค้ชครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยประมาณสามสิบล้านบาทเพราะฉะนั้นราคาแพงหรือไม่แพงเนี่ยอยู่ที่เราตีมูลค่าตีคุณค่าของตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าความสุขของเรามันแพงเราจะไม่ปล่อยให้วินาทีหนึ่งหรือชั่วโมงหนึ่งให้เราทุกข์ใจแต่จริงๆแล้วปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันเวลามันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่วินาทีหรือสองวินาทีบางทีมันข้ามวันบางทีส่งผลกับเรื่องไอเดียบางทีส่งผลกับเรื่องการกระทำต่างๆเหตุผลข้อที่สองคือว่าเวลาเราแก้ปัญหาความสัมพันธ์ด้วยการโค้ชชิ่งเนี่ยสิ่งที่ส่งผลเลยในทันทีเนี่ยมันส่งผลด้านอารมณ์ที่เราจะออกมาไปหาคนอื่นๆเพราะฉะนั้นความสุขไม่ใช่เกิดกับเราเพียงคนเดียวความสุขเนี่ยมันจะเกิดกับคนรอบข้างที่เราปฏิสัมพันธ์ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นลูกของเราแม่ของเราคนที่ทำงานสามีของเราทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์พร้อมกันเลยแล้วคุณลองตีมูลค่าดูว่าคุณให้ความสุขของลูกคุณเท่าไหร่คุณให้ความสุขของสามีคุณเท่าไหร่คุณให้ความสุขของทุกคนเท่าไหร่ลองตีมูลค่ารวมให้คุณจะรู้ว่าการโค้ชชิ่งปลดล็อกเนี่ยมันราคาแบบน้อยมากเทียบกับความสุขรอบๆข้างเพราะว่าเรื่องใหญ่ที่สุดของชีวิตคนเราก็คือเรื่องอารมณ์ความรู้สึกเราหาเงินมาเราซื้อบ้านมาเราอยากให้ตัวเองรู้สึกดีเราซื้อรถเราอยากให้ตัวเองรู้สึกดีเราทำทุกอย่างบนโลกใบนี้เราจะทำให้เรารู้สึกดีแต่ปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแย่เวลาอยู่กับผู้คนรอบข้างซึ่งปัญหามันไม่ได้มาจากข้างนอกปัญหามันมาจากข้างในถ้าเราแก้ตัวเราเนี่ยคนรอบข้างจะได้ประโยชน์ทันทีนะครับข้อที่สามนะครับมันอยู่ที่ว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนอย่างเช่นปัญหาของคุณเป็นปัญหาแค่มีดบาดไปแปะพลาสเตอร์ยาหายแล้วก็ราคาถูกแต่ถ้าเกิดปัญหามันใหญ่มากการโค้ชชิ่งมันก็จะราคาถูกเทียบกับปัญหาเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังเจออะไร เรากำลังมีปัญหาอะไร เราถึงทางตันในชีวิตหรือยัง หรือเราถึงแบบว่าจุดที่แบบว่าไปต่อไม่ได้แล้ว จุดที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นแพงหรือไม่แพงมันขึ้นอยู่กับขนาดปัญหาของเรานะครับ ถ้าเกิดขนาดปัญหาของเรามันใหญ่ การโค้ชก็จะถูก แต่ถ้าเกิดขนาดปัญหาของเรามันเล็กนิดเดียว เราก็รู้สึกว่าการโค้ชแพงนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เรานะครับว่าเรารักตัวเองมากแค่ไหน การที่เรารักตัวเองมากๆ เราก็จะไม่อนุญาตให้เราอ่ะมีความทุกข์แม้แต่วินาทีเดียว แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเราอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้คนรอบข้างจะเป็นยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะปล่อยปละละเลย และสุดท้ายก็ถึงทางตัน ถึงจุดที่ว่ากลับมาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในหนึ่งประโยค ในหนึ่งการกระทำหรือหนึ่งครั้งที่เราทำอยู่ เรากำลังใส่ความรู้สึกใส่ความทรงจำไปสู่คนรอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้นจงใส่ความทรงจำความรู้สึกดีๆแต่คนรอบข้างนะครับ จงตัดสินใจที่จะแก้ที่ตัวเองนะครับ ทุกปัญหามันจะจบได้แน่นอนโดยการแก้ที่ตัวเอง แล้วก็ทางลัดในการแก้ที่ตัวเองอย่างยั่งยืนก็คือการโค้ชชิ่งปลดล็อกนะครับ ผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขกับคนรอบข้างนะครับ เพราะว่าที่สุดของชีวิตเราก็คือการมีความสุขกับความสัมพันธ์นี่แหละ